เริ่มแล้วแม่นบ่
น้ำมันแม่ตัวเองน้ำมันดำเนี่ย
เทถิ้ม
ไม่กินบ่
แกะอันนี้ออกมาเอาน้ำมาใส่
อืม
ทาน
ใส่ใส่นี่บ่
เอาน้ำมาใส่
ใส่นี่นะ
แม่น
แล้วก็อบอันนี้บ่โอ้เป็นตาห่อเป็นตานี่แท้
เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่
ตามต้องเสียให้ มันไม่ไปทำปาก ถ้าไม่ไปก็คือจะไปหาปลา
อืม
ไม่เจ็บ
สอง
น้ำใส่นี่เห็นบ่ นี่จะเลย
น้ำเอาใส่นี่ แล้วก็น้ำใส่นี่ ตัวเทเครื่องปรุงใส่นี่ก่อน
ประมาณนี้พอบ่
อย่าฟ้าวใส่ได เอาน้ำใส่มาม่าก่อน ใส่ไปเลย ใส่ให้มันท่วมมาม่าตัว ใส่ให้มันท่วมมาม่าตัวเครื่องปรุงใส่ เอาจนตัวบ่พออะ เออ พอละ เอาเครื่องปรุงใส่
ตัวนี้เข้าซาแล้วนะ คนมาสู่ของกับเขาแล้ว
อืม หอมหอม
ไอ้เจ้าไฟเย็นนี่จะเจ็บ
เอาเย็นในกระติบกับในตู้เย็น โอ้ พริก สีพริกเหรอน่ะ โอ
เป็นตาแซ่บ้
บัดนี้ก็เอาน้ำใส่
นี่
ใส่ลงไปให้ท่วม ให้ถึงขอบก้นมันน่ะ เออ น่าจะได้แล้วล่ะ เอาเคี่ยมันลง เอาแนวเคี่ยมันลง อย่าเอามือเด้ เฮ้ย ช้อนเจ้าของกินเอาอันใหม่ ตะเกียบเอาหยังก็ได้ มาเคี่ยมันลง เออ แล้วก็เอาอันนี้วางใส่บัดนี้
นี่
ถ้าไม่โอ
แม่น น้ำตัวหลายโพดบ่ ดี มันกำลังเดือดเอาใส่ วางให้มันลงล็อก
มาเดี๋ยวกล้องกล้องมึงนะกล้องมึงนะ
ลงล็อก
วางถึงมุมวางถึงมุม
เอาลงไป วางให้มันถึกล็อกมันได้อ้าว
โอ๊ย
เรียบร้อยเลย
ห่อนห่อนห่อน
ถึกล็อกมันบ่นั่น
ถึงลอกกันนะ
บ่ถึกล็อกอยากเอียงก็อย่ามันดอก เอาปิดฝา
อย่าไป ปิดฝา ปิดฝา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้นะ ปิดฝา
แป๊บนึงนะ
ความบึบลงหันเส้น
จะมีติ๊บเดียวเนี่ยเข่า
ในตู้เย็น ในตู้เย็น
เอาเย็นออกมาเอาดิ
กูแบบมันห่อนแบบห่อนขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เออ ปิดไว้ติล่ะ แล้วก็รอ อ่านเบิ่งดูบัดนี้ใช้เวลาจักนาที
อุ๊ยมันแบบร้อนแบบ
ไหม้มือเลยบ่
แม่นมันแบบ โอ้
เอ้านี่ก็เต็มตีไปเจอให้เอาอุ่นตอนนั้น
จักนาทีน้อ
เขาบอกว่าข้าวอยู่ในกระติบก็มี
เราเป็นยังไง
แล้วถ้าบ่พอก็ในตู้เย็นก็มี เพิ่นว่าจั่งใดซั้น อุ่นเลยอุ่นเลย จกไว้เอา
อ้าวมันบ่มีบอกอยู่ไสน้ออ๋อนี่ไง
อู้อายออกล่ะ อายออกในปล่องล่ะ
เทียม
เดี๋ยวจับได้ร้อนบ่
เทียม เป็นเปลี่ยนเนาะ
5 ถึง 7 นาที
ตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณ1 นาที โอ้อายออกล่ะ
เส้นนุ่มพอดี8 ถึง 10 นาที
โอ้
เขากินมาม่าห่อใหม่ได้พี่ไหม
ตอนนี้กำลังเดือดได้ยินเสียง
เดี๋ยวเขาบ่เห็นมันต้องเฮ็ดจั่งซี้อันนี้คือบ่มีหยังตอน มีอายน้ำกล้องมันบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัส ตอนนี้ยังบ่เห็นหยังปานใด งมไว้จักคราวหนึ่ง
ลองเปิดดูบ่เอาไปอุ่นหรือยัง
นี่เห็นง่ายที่สุดนี่กระดาษ
เออแม่นกระดาษใช่ไหม
ระเบิดป้าง
มันบ่ระบายอากาศมันระเบิดใส่หัวตัวใด
บ่ระเบิดดอกบ่ระเบิดดอก
บ่
บ้า มันบ่มีหม้องระบายอากาศแก๊สมันบ่มีหม้องออกมันก็ระเบิดตั่วมันเป็นแก๊สเดะนั่น แก๊ส
<laughs> บ่มีหยังแต่มันรู้สึกเลยว่ามันร้อนมัน
มีอายออกมาแก๊ส
นี่ๆนี่มีอายออก นั่นน่ะกล้องเห็น
โอ้เดือดนาน
บ่ได้จับเวลาเลยอะ
ประมาณตั้งแต่เวลาสามเลขสามอะตอนนี้มันเลขหยังแล้ว
เลขห้า
เออก็ได้ละ2 นาที
มันมีประกายไฟแต่ว่ามัน
มันเฮ็ดมันสร้างความร้อนขึ้นมาเองนะ
มันเป็นแก๊ส
เพราะว่าเป็นแก๊สอันนั้นแก๊สมันต้ม ไม่แก๊สอันก้อน
เนี่ยมันสิมีบอกอยู่แก๊สอัน
แก๊สแก๊ส
แก๊สเป็นผง
แก๊สแข็ง
แก๊ส
คล้ายกับแอลกอฮอล์ร้อนอิหยังจั่งซั้นล่ะ
เดี๋ยว มันแนมบ่เห็นนะ
แก๊สผงอะไรแก๊สผง
เป็นแก๊สแต่ที่เราเอามาหมักไหม้
แก๊สที่เขายิงอันนั้นไหม
อลูมิเนียมโซเดียมคาร์บอน
เออ
แคลเซียมออกไซด์
เออ เป็นพวกแก๊สคือจั่งเราเอามาบ่มหมากไหม้แต่กี้
อืม
เออแก๊สก้อนที่เขาจุดปังๆแต่ว่าเป็นผง พอถึงน้ำปุ๊บมันสิเดือด
อืม
เป็นไอขึ้นมาเลย
เป็นความ
เอาละอันแก่นก่อนแก๊สอันนั้นด้วยซ้ำ
นี่บ้านเราอยู่บ้านเราก็มีขาย
แก๊สบ่มหมากไหม้คือจั่งแอลกอฮอล์ร้อนนั้นเป็นจั่งใด
ฮะ
แอลกอฮอล์ร้อนแอลกอฮอล์เย็นน่ะหมายถึงว่าแอลกอฮอล์ก้อนน่ะหมายถึง
แอลกอฮอล์ก้อน
อืมแอลกอฮอล์ร้อน
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
เป็นก้อนคุณบ่เคยเห็นบ่
บ่เคยแหล้ว
แอลกอฮอล์ก้อนที่เป็นก้อน
รู้จักแต่เหล้าโท <laughs> เหล้าก้อนนั่นน่ะ
อือ
เอ้าลืมอ่านอันนี้ดิ
อุ๊ยอยากดูผลงานนะ
ที่เขาบอกว่าโปรดใช้ทันทีหลังจาก
แกะ
เปิดแพ็ค จากพลาสติก
แต่แม่นก็ตกแกะจากห่อนี่ต้องใส่เลย
ออกจากกล่องทำความร้อน
เออถ้าตัวเปิดมาแล้วบ่ใช้มันก็สิมีความเย็นมีความชื้น
หรือ เอาง่ายๆก็คือ แบบว่าไม่อ่านแม่ก็จะบอกอันนี้คือกัน
อ้าวตัวเฮ็ดผิด
เฮ็ดหยัง
เขาบอกว่าห้ามโดนน้ำ
อิหยังห้ามโดนน้ำ
<laughs>
ห้ามใช้กับน้ำร้อน
อ่านเด้ คำเตือนห้ามโดนน้ำบ่แม่นบ่ ตัวอ่านเมื่อคืนนี้
บอกว่าห้ามสัมผัสกับน้ำร้อนอ๋ออันนั้นเอาบ่แม่นแล้วนะฮะ อย่าใช้ในที่อับอากาศ
ต้องระบายอากาศเพราะมันเป็นแก๊ส เราหมักๆๆไว้มันระเบิดตุ้ม
มันก็เป็นตาย้านแท้ล่ะบัดนี้ ฮะ
อ๋อเดี๋ยวมันมีหม้องระบายอยู่แม้ว่าถ้าตัวปิดมันสิบ่มีหม้องระบายภูมิตัวใส่บ่ถูกล็อก ตัวอวยผิดทางบ่
เป็นหยังมัน
มันบ่แกะ ถูกบ่
ออกมาไม่กินเลย
มี
มีอายน้ำติด
นั่นน่ะเห็นบ่มันบ่ถูกทางตัวใส่สลับทาง
บ่
เออเดี๋ยวตัวนี้มันต้องมาอยู่ฝั่งนี้บ่
บ่ได้เราฟังได้ก็ได้ได้ที่ก็ได้
บ่มันคือบ่คือมันคือบ่ถูกล็อกมันซะ
ใช่ครับ เปิดเบิ่งจักหน่อยซะ
ร้อนนะร้อนนะ
อู้เป็นตาฮ้อนแรงขนาดผมจับให้แหน่
ร้อนร้อน
อุ๊ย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 โอ้โฮ
เอ้า ตัวไปจับเทิงๆมันก็เออนั่นล่ะหม้องจับมันระวังคว่ำใส่เจ้าของ เอ้าบ่เห็นหม้ออะ
โอ้
โอ้โฮปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ไสล่ะหม้ออยู่ไสยังบ่ได้เบิ่ง <laughs> แม่ย้านมันถูกร้อนเออปิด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 
พลาสติกคือสิเป็นละลายๆครับ
เป็นพลาสติกระวังคว่ำระวังคว่ำ
ผิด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 ทาง
เออ ใส่ผิดทาง อะ
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนดีกว่า
อืม
ได้เวลากินแล้วเดี๋ยวนะโอ้ว้าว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 
เดี๋ยวๆๆๆๆๆอุ๊ยภูมิ
ฮ้อนอะ
อื้อฮือ
เส้นมันเป็นตาหลายเนาะ
หลายสิเบิ่งดิ
เบิ่งมุมนี้คือจั่งแบบโอ้ถ้วยมันเป็นตาใหญ่เป็นตาหลาย
หมาตัวใดกัดหมาตัวใดล่ะบักบี้บ่
จักละเอาไปเบิ่งกันนะ
เอาไฟ
อะไร
ทางสีฟ้าๆว่างอยู่
ข้างหน้าเป็นผู้
อ้าวมันจะมันเศร้าเดือดเหรอ โอ้เหม็นบักนี่ น่าสิแบบว่าเรากินไปนำแล้วมันร้อนนั่นไปนำ
นั่นบ่
อาจจะเป็นจั่งซั้นก็ได้
มันนิ่มหรือยังเส้นคือเป็นตาแข็งอยู่
อืม
เผ็ด
นิ่มพอได้กินรสชาติก็เผ็ดคือกัน
เผ็ดบ่ พุ่นซ้อนมันอยู่พุ่นอุ๊ยน้ำยายใหญ่เลยอะ
ต้องซิมแล้วล่ะแม่เจ็บ
อืมสิบ่ได้ต้มมาม่ากิน
ต้มปลา
อุ้ยภูมิ อุ้ยขี้กระตือกร้องเลยอ่ะ
เอาพวกเนี้ยมาเห็นอะ
ยับขวา
เปิดแฟลชซะแล้ว
โอ้โหน่ากินจัง อุ้ยขี้กระตือกร้องเลยอ่ะระวังโทรศัพท์หน่อย
หัวอายออกอย่างไร
คุณอ่ะ อุ้ย
บ่กล้าสดน้ำฮ้อน
เอาลูกชิ้นมาใส่ เอาลูกชิ้นมาใส่เอาไก่ก็ได้ไก่ในตู้เย็น
อยู่ไส สิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมา
ครับ เออ
เอาลูกชิ้นลวกไก่
ถ้วยร้อนไงล่ะ
ขี้กระตือกร้องเลย
มันจะบ่กินบะ
บ่ฮอดเวลา
เอ้า
กินเลยแม่เห็นมันเป็นตาแซ่บซื้อ
บ่
ภูมิมันคือเหี่ยเก็บใส่ อ่ะใส่เพิ่มเอา
ครับ
เนื้อเปื่อยมันนั่นอยู่
อื้อหืออื้อหือ
ไก่บ่ดอกเนาะเสร็จแล้วนะ
ฮ้อน
เขาเลย ปล่อยเข้าไป
ไม่มีผักเลย <laughs> ดีแล้วแบบรอเลย
ทำอะไรกันอยู่
อืม
เอ้าก็บ่ล้างอันก่อนซั่น
อื้อหือ
หม้อใบหนึ่งไปเยอะ
เผ็ดร้อน
เอาต้มหมา
อร่อยดี